สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ Glock เหมือนกันนะครับ เป็นปืน Glock 17 Army นะครับ ตัวนี้เป็น Glock 17 Army Gen 4 นะครับ Gen 4 นะ จริงๆ ช่างยนต์กับช่างบอสทำรีวิวนี้ไว้เมื่อสักช่วงต้นปีที่แล้วนะครับ เป็นตอนนั้นเป็น 3 สี วันนี้ได้สีเงินมาแล้วนะครับ มาทำรีวิวให้ นะครับ โอเคครับ มาให้กล้องดูใกล้ๆเลย วันนี้เราจะเอามาเรียงให้เห็น ทั้ง 4 สีเลยนะครับ ตอนนั้นที่เราทำถ้าใครเคยดูรีวิว Glock 17 ของ Army Gen 4 ตัวนี้ก็จะเห็นสีดำ สีทราย สีเขียวนะครับ วันนี้เราได้สีเงินมาเพิ่มนะครับ ขออนุญาตเปิดกล่องให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่ครับ จากโรงงานมานะครับ ก็จะมี นี่ครับตัวปืนนะครับ เมื่อกี้แกะเช็คสีกันนะครับ สีถูกต้อง ตัวปืนนะครับ1ปืน1 magazine นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เป็นจุก safety นะครับ ถ้าเป็นของ Army เขาจะมีมาให้ด้วยนะครับ ก็มีคนถามมาว่าเอาไว้ทำไมเอาไว้ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็เสียบที่ปากลำกล้องไว้เป็นจุก safety นะครับ ให้กับตัวปืนนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีกิ๊บ นะครับ กิ๊บเสริม ถ้าเป็น Gen 4 จะมีกิ๊บเสริมด้านหลังให้นะครับ กิ๊บเสริมตัวนี้แล้วก็มีสลัก ล็อกกิ๊บนะครับ ตัวนี้ให้อีกหนึ่งตัวเป็นแบบนี้นะครับ มีแค่นี้ แล้วก็มีสารกันความชื้นครับ ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะขออนุญาตเอากล่องออกก่อน ตัวต่อไป พระเอกของเราวันนี้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งมาให้กล้องโฟกัสได้เลย สวยๆนะครับ ก็โลโก้ของ Glock 17 Gen 4 ออสเตรียนะครับ 9x19 สไลด์สีเงินสวยๆ ตัวนี้เป็นสีทรายครับ ผมจะเอาออกแค่ตัวปืนกับ แมกกาซีนเนาะ ตัวกิฟหลังสีทราย ไหนๆก็อันนี้ละ เราเอามาเรียงเลยดีกว่า จะได้เห็นอันนี้ครับ กิฟหลังสีทรายก็จะเป็นกิฟสีทรายนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัวแมกกาซีนนะครับ ตัวแมกกาซีนของปืน 17 Gen 4 เนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตที่ตูดแม็กนะครับ เราจะไม่เห็นรูเติมแก๊สแล้ว นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ อย่างนี้เลย Glock ไปเลย นะครับ ทุกตัวเป็นแบบนี้หมด อันนี้จุก safety สีต่อไปสีเขียวนะครับ คือสวยทุกสีนะครับ ตัวนี้สวยทุกสีอยู่ที่ว่าเราชอบสีไหนนะเพื่อนๆชมรีวิวนี้แล้วชอบสีไหนก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ใต้ YouTube นี้เราจะเข้าไปอ่านนะครับแอดมินจะเข้าไปอ่านให้แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้พูดคุยโต้ตอบพิมพ์ ตอบคำถามกับเพื่อนๆทาง Channel YouTube สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเป็นการขายนะครับ ไม่อยากให้มันเป็นการขายเพราะว่าทาง YouTube เขากำลังเพ่งเล็งเราอยู่ เพราะว่าตัว Channel YouTube ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เป็นสื่อสาธารณะครับซึ่งเขามีนโยบายในเรื่องของกฎและภาพ เนื้อหาเกี่ยวกับความรุนแรงนะครับอยากให้เราทำ เมลมาแล้วอยากให้เราทำรีวิวแบบสร้างสรรค์นะครับก็คือ ทำรีวิวแบบ ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนนะครับรีวิวทดสอบเนาะแต่ว่า ถ้าเกิดเราออกในแนวแบบ เปิดรีวิวมาปุ๊บ ราคาเท่านี้ขายเท่านี้นะครับอย่างเงี้ยออกในแนวขายมากๆเงี้ยเขาไม่ค่อย happy กับเราเท่าไหร่นะครับทางกฎของทางชุมชนนะเขาพูดถึงเรื่องกฎของการความไอ้ กฎทางชุมชนของทาง YouTube แล้วก็ Facebook มันเป็น แฟนเพจ Facebook นะครับก็เป็นกฎเดียวกัน เกี่ยวกับภาพและเนื้อหาด้านความรุนแรงนะครับ เขาก็ไม่ค่อยอยากให้เราออกสื่อเกี่ยวกับการขายสักเท่าไหร่ดังนั้นช่างยนต์ก็ทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมเท่านั้นนะครับ ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนนะครับก็ทำตามที่ YouTube แล้วก็ Facebook เขาอยากให้เราทำนะครับทำได้แค่นี้ทำได้แค่นี้จริงๆโอเคตอนนี้เราเอามาเรียงให้ครบ4สีแล้วนะครับ คิดว่าที่ค่อยๆพูดไปแล้วก็ให้กล้องค่อยๆจับไปนี่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เก็บรายละเอียดสีทั้งหมดนะครับ สีเงิน นะครับเฟรมดำ สไลด์เงินนะครับเฟรมสีทรายสไลด์ดำเฟรมสีเขียวสไลด์ดำเฟรมดำสไลด์ดำนะครับ มาดูด้านนี้กันบ้าง เดี๋ยวพยายามจะเช็ดน้ำมันออกให้นะครับมันเป็นน้ำมันซิลิโคนที่โรงงานเขาให้มาครับเขาฉีดให้มา เนี่ยเช็ดน้ำมันออกก่อนมันจะไม่เห็นตัวหนังสือเนาะโอเค ประมาณนี้น้ำมันซิลิโคน ตรงใต้โก่งไกนะครับจะมีโลโก้จะมีเขาเรียกเป็น ตัว เรียกว่ากระดาษแปะมา Hop Up Version ตัวนี้มันจะกำลังจะบอกเราว่าตัวปืนเนี่ยสามารถปรับ Hop Up ได้นะครับ โอเคประมาณนี้ กล้องจับทีละตัวเลยก็ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหลไปทีละตัวเนาะ เพื่อนๆท่านใดชอบสี เงินก็แคปหน้าจอได้นะครับ ช่องทางการเข้ามาพูดคุยหรือว่าติดต่อพวกเรานะครับ เพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ จิ้มตรงชื่อคลิปวิดีโอบนสมาร์ทโฟนของท่านบนมือถือนะครับ ก็ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็เอาเมาส์แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีคำอธิบายนะครับ แสดงขึ้นมาแล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ลิงก์ของ Line แอดนะครับ Line แอดกับทาง Facebook นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ชมแล้วเข้าใจนะครับ แล้วก็อยากสั่งซื้อนะครับ ก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น แอดเฟซแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ เรายินดีตอบข้อความทาง inbox นะครับ ความหมายก็คือเราสามารถพูดคุยกันในเรื่องของราคานะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเท่าไหร่ เอาอะไรบ้างไม่เอาอะไรบ้าง ก็สามารถบอกได้ นะครับ ใน ช่องทางของ Facebook แล้วก็ YouTube ทางช่องทางของทาง Facebook แล้วก็ Line นะครับ ขออภัย Facebook แล้วก็ Line เพราะว่า ใน YouTube นี้ผมก็จะทำรีวิวแค่ทดสอบเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ สวยๆเลยเพื่อนๆ แคปหน้าจอได้นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็วงให้ดูได้ว่าชอบตัวไหนนะครับ นี่นิ่งไว้ก่อน เราอยากได้ภาพสวยๆแล้วก็ต้องนิ่งไว้ก่อนนะครับ เป็นงานจากค่ายอาร์มี่นะครับ ประเทศจีนเป็นผู้ผลิตนะครับ งานจีนเนาะ อุปกรณ์พร้อมเล่นนะฮะเราจะต้องมีนะครับ เราจะต้องมีตัวนี้ นะครับ มาเลยแก๊สนะครับ แก๊ส1กระป๋องนะครับ 1,100 ml นะครับ แก๊สลูก นะครับ ลูกกระสุน 0.20 4,000 นัดนะครับ ซิลิโคน สเปรย์หล่อลื่น บำรุงรักษา แล้วก็ speed loader นะครับ ชุดนี้ นะครับ อุปกรณ์ 4 ชิ้นนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับ แก๊สลูกซิลิโคน speed loader ตัวนี้เป็นเซตอุปกรณ์ที่ โรงงานไม่ได้ให้มาเนาะเราก็ต้องจัดให้ อย่างแก๊สก็กระป๋อง250นะครับ ลูกก็ ถุง250บาท ซิลิโคนก็250บาท speed loader 150ชุดนี้ก็900นะครับ ค่าส่งเคอรี่ประมาณ200รวมน้ำหนักทั้งหมดนะ ตัวปืนก็ 2,000 กว่าบาท 2,800 อย่างเงี้ยนะครับ ก็จับมารวมกัน ก็ตกอยู่ 3,000 กว่าบาทเนี่ยก็ประมาณนะ ประมาณได้นะ ก็ จะเป็นเซตนี้ เพื่อนๆอยากได้สี ดำสีทรายสีเขียวเนี่ยก็บอกเราได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ น้ำหนักนะครับ ผมขอทดสอบเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่ารีวิวรอบที่แล้วเนี่ยช่างยนต์ทำรีวิว3สีดำทรายเขียวไปสีเงินไม่ได้มาสีเงินก็เพิ่งมีเข้ามานะครับสไลด์สีเงินนี้ก็เพิ่งมาใหม่ล่าสุดก็ขออนุญาตทำรีวิวเก็บไว้เป็นผลงานกันก่อนนะครับก็เอามารวมกันอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าพระเอกวันนี้ก็จะเป็นตัวสีเงินในการยิงทดสอบนะครับน้ำหนักก็7ขีด747นะเลขสวยอันนี้คือปืนพร้อมกับแมกกาซีนแล้วนะครับพร้อมกับแมกกาซีนแล้ว ปืนทั้งหมด4สี3 3 3 4สีนะครับ4สี4ตัวนี้ โลโก้สวยๆแบบเดียวกันหมดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น นะครับโลโก้ซีรีส์ของตัวปืนนะครับหมายเลขนะแต่ละตัวก็จะหมายเลขไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มี safe ตัวนี้ไม่มี safe แล้วนะครับไม่มี safe แล้วขออภัย นั่นเป็นของ WE ตัวนี้ไม่มี safe ก็จะเป็นตัว บิ๊กแปะมาเฉยๆนะครับ safe อยู่นี้ครับเพื่อนๆ safe อยู่ตรงหน้าไก reset ไกแล้ว เห็นไหมครับไกตัวด้านหน้าเนี้ยโผล่ออกมาถ้าเราเหนียวถ้าเรากดนะครับเห็นไหมเรากดไม่เต็มไกปืน มันจะยิงไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราเหนียวตรงกลางปืน ลิ้นไกนะครับมันก็จะสามารถ ลั่นได้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการปรับ hop up นะครับก็แนะนำมาขึ้นสไลด์ไว้ก่อนนะครับขึ้นสไลด์ไว้ก่อนแล้วก็ กดด้านซ้ายกดด้านขวาตรงนี้นะปุ่มตรงนี้นะครับ กดลงนะ กดขอล้างสองฝั่งนี้ลงดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงแล้วดันออกไป ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงนะครับเพื่อปลดตัวนี้ลงแล้วกระแทกออกไปได้เลย แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นลูกสูบเป็นพลาสติกนะครับด้านหลังลูกสูบ ด้านหลังลูกสูบนะ ดึงด้านหลังลูกสูบก็จะมีลูกยางอยู่ นะครับเพื่อบังคับให้แก๊สมาด้านหน้า หลักการก็คือ นะหลักการก็คือนี่ครับ ลดไก ลด hammer นะครับกดลดนกเพื่อลองสังเกตดูเวลาเราเหนี่ยวไกนะครับตัวนี้นะเห็นไหม ตัววาล์วตีแก๊สตัวนี้นะครับมันก็จะมาสับตรงนี้ สับวาล์วแก๊สตัวนี้นะครับ ในกรณีที่สับวาล์วแก๊สตรงนี้ นะแก๊สก็จะพุ่ง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ประมาณนี้นะหลักการทำงานก็เติมแก๊สเข้าไปก่อนนิดนึง เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวปลดทุกอย่างลงออกก่อนนะครับเวลาเรายิงนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับ มันก็จะแก๊สก็จะพุ่งขึ้นตรงนี้ก็คือเวลาเราสับ เหนี่ยวไกนะครับเหนี่ยวไกนะครับเข็มมันก็จะฟาด วาล์วตีแก๊สตัวนี้แก๊สก็จะขึ้นรูตรงนี้นะครับเวลาเราประกบปืนเข้ามาแบบนี้ ถูกไหม เวลาเราประกบปืนเข้ามาแบบนี้นะครับ แบบนี้ แม็กมันก็จะประกบอยู่กับปากลูกสูบตรงนี้ เวลาแก๊สตีปุ๊บปั้งปุ๊บ แก๊สพุ่งขึ้นตรงปากแม็กตรงนี้นะเข้าที่ลูกสูบนะพอเข้าที่ลูกสูบไปเจอ ยางโอลิงตรงหลังลูกสูบ นะครับเต็มลูกสูบแล้วบังคับให้แก๊สพ่นออกทางด้านหน้านะครับ ออกทางรูนี้ เห็นไหมครับออกทางรูนี้ออกทางปากตรงนี้นะ ปากตัวนี้ก็ประกบกับตัวนี้ครับ เรือน hop ลูกกระสุนจะมารออยู่ตรงนี้โดยขาเตะปลอก ขานี้นะ ขาเล็กๆตัวนี้นะ จะเตะเอาลูกกระสุนที่อยู่ตรงปากแม็ก เห็นไหม ปากแม็กตัวนี้พอดีเลยเห็นไหมฮะ มันจะมีจังหวะมันอยู่ ขึ้นมารอที่เรือน hop แล้วก็แก๊สก็พ่นเอาลูกกระสุนพุ่งออกทางปากกระบอกออกไป หลักการก็มีแค่นี้ครับ หลักการของปืนอัดแก๊สนะครับ แล้วก็ ตัว ที่ผมกำลังอธิบายต่อไปก็คือเป็นตัวเรื่องของ พลาสติก ลูกยาง หัวน็อตที่เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ตัว body ของปืนพวกนี้เป็นอลูมิเนียมหรืออลลอย สิ่งที่จะใช้หล่อลื่นมันได้ จะเป็นตัวนี้ครับ ซิลิโคนสเปรย์หล่อลื่นนะครับนี้จะบอกคุณลักษณะก็คือไม่อันตรายต่อ ยางเหล็กพลาสติกนะครับ วัสดุที่เช่น โลหะ ไม้พลาสติกไฟเบอร์กลาสอะไรพวกนี้นะ ก็คือซิลิโคนหล่อลื่นเนี่ย โรงงานเหมือนที่แกะกล่องมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโรงงานเขาใส่ตัวนี้มาให้นะครับ ซิลิโคนหล่อลื่นมาให้นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มบางๆ ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ ใช้หล่อลื่น ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Hop Up Version ที่เขาเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ดันไปด้านหน้านะครับ เฟืองตรงนี้นะ ดันไปด้านหน้า ลูกก็จะ ยิงแล้วก็จะเหินขึ้นนะครับ ต้องลองยิงแล้วเห็นนะ ลูกจะเหินขึ้น ถ้าเราดันมาทางด้านหลังลูกสูบ ลูกก็จะมุดลง อันนี้เราต้องลองหมุนปรับแล้วยิงดูนะครับ ตรงนี้นะ ชอบลูกเหินลูกโด่ง ลูก side แบบไหน ปรับได้ตรงนี้นะครับ อันนี้สปริง guide rod นะครับสปริง guide rod ก็ถ้าจะเอาออกก็แค่ยกออกมา หัวเป็นอลูมิเนียมท้ายเป็นแกนอลูมิเนียมแล้วนะครับ ก็เป็นสปริงเลียนแบบของจริงมาเลย เป็นสปริง guide rod แบบ 2 ชั้น เห็นไหมทำเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดีนะ ถ้าเป็น Gen 4 ของ Army 17 ตัวนี้ นะครับ เรื่องของลูกสูบ เรื่องของหลักการทำงาน เรื่องของการปรับ hop up นะครับ guide rod หมดแล้วมีแค่นี้ แล้วก็ ถอดออกมาใส่ซิลิโคนหล่อลื่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นก๊อก17 Gen 4 ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ บูทเพื่อนๆสังเกตดูบูทตัวนี้ นะครับ บูทตัวนี้เป็นบูท กลมแล้วนะครับ ถ้าเป็น17 Gen 3 ก็ยังเป็นสามเหลี่ยมเป็นขอหลัง สามเหลี่ยมคล้ายๆกับปืนของ VFC อยู่ แต่ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับ WE แล้วนะครับ ถ้าใครซื้อตัวนี้ไปแล้วอยากให้สไลด์มันลื่น แนะนำเป็น Hammer Bearing ที่เป็นลูกปืนของ V ใส่กันได้นะครับ แต่ต้องเป็น 8 มิลนะ โอเคนะครับ มา กดทุกอย่างลงนะครับ กดทุกอย่างลง กดทุกอย่างลง กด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 มาเลยนะครับ แล้ว ใส่ซิลิโคนแล้วนะ สมมุติปรับ hop up แล้วใส่ซิลิโคนแล้วประกอบแบบนี้ครับ เห็นไหม สไลด์จากด้านหน้าเข้ามาครับ แล้ว ดึงเลยจบ นะครับ หล่อลื่นจากภายนอก นะครับ ฉีดจากหนักตรงขอบสไลด์นิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ พวกนี้ขอบสไลด์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันวิ่งเสียดสีกัน ใช่ไหม คลิปวิดีโอนี้ <laughs> ช่างยนต์ลงรายละเอียดให้เพื่อนๆค่อนข้างเยอะเลยนะใครที่ดูรีวิวของเรามาแล้วก็จะ รู้ว่าผมลงรายละเอียดให้เกือบทุกคลิปวิดีโอค่อนข้าง เยอะมากนะครับอยากให้เพื่อนๆดูแลเองเป็นเล่นเองเป็นแล้วก็ใช้งานแบบ เต็มอัตรานะครับแบบว่าไม่มีกั๊กอ่ะอันนี้คลิปหลัง ก็ใส่จากทางด้านล่างก่อนนะครับ เกี่ยวมาก่อนปุ๊บแล้วนี้ คนมือเล็กมือใหญ่นะครับ แบบนี้อันนี้ชิ้นใหญ่ อันนี้ชิ้นเล็ก เล็กใหญ่ อยู่ที่เราชอบนะครับกิฟเวลาเราจับกิฟเนี่ยมันจะได้แน่นขึ้นเขาก็แถมมาสำหรับ Gen 4ให้มา2ชิ้นนะครับ เวลาใส่ก็ เอาสลักตัวนี้กดสลักตัวเดิมออกก่อนแล้วก็ค่อยร้อยสลักตัวนี้เข้ามาสำหรับกิฟตัวนี้เพื่อการหลุดนะครับเอาเข้าออกก็แค่กดนะครับมีแค่นี้ เรียบร้อยแล้วอ่ะมาทางนี้ครับ เราจะมาเมื่อกี้เราใส่ซิลิโคนแล้วเราจะมาอัดแก๊สนะครับ เนื่องจาก ฝาปิดตูดเราจะไม่เห็นรูเติมแก๊ส แบบตัวเก่าแล้วนะครับดังนั้น Gen 4นี้ให้ใช้หัวแก๊สกดลงไปนิดนึงนะแล้วดันประมาณนี้ครับกดแล้วโยก กดแล้วดึงออกมานิดนึงนะครับ แล้วสไลด์เราจะเจอกับรูเติมแก๊สนะครับวิธีการเติมก็ แบบนี้นะตรงๆเท่านั้นนะครับแบบนี้คือวิธีการที่ผิดนะไม่ควรทำนะครับวิธีการที่ทำที่ถูกก็คืออย่างนี้ถ้าเกิดทำแบบผิดก็คือแบบนี้แล้วเติมเข้าไป ปืนจะยิงได้ 4-5 นัดแล้ว หมดนะครับดังนั้นเราต้องเติมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของอาร์มี่จะได้ยินเสียง แก๊ส ฟู่ออกมาตรงนี้นะครับ ให้กดแน่นๆนิดนึงนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของปืนแก๊สเวลาเติมมันจะมีเสียงฟู่อยู่แล้วนะครับดังนั้นเวลาเติม มันจะมีการไล่อากาศจากข้างในออกมาก่อนแล้วแก๊สเข้าไปแทนที่ดังนั้นก็จะมีเสียงฟู่แบบนี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นของอาร์มี่เวลาเติมก็กดตรงๆ นับในใจนะครับ5 วิ นะ5 วิแล้วยกปล่อยมันเด้งขึ้นมานะครับปล่อยมันเด้งขึ้นมาเบาๆ แล้วกดลงไปอีก5 วิสัก5 ครั้ง นะครับ1 2 3 4 5นี่ผมเติม4ละ1 2 3 4 5แล้วปล่อยนะครับถ้าเต็มก็ประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝาครับต่อไป เป็น ซิลิโคนไปแล้วแก๊สไปแล้ว speed loader แล้วก็ลูกปืนนะครับลูกปืนก็จะเป็นขนาด 0.20 นะครับ 0.20 ผมเอามาแบ่งใส่ไว้ในกระป๋องนี้แล้วนะครับเป็นลูกขนาด 6 มิลนะครับ BB gun 0.20 กรัมแล้วก็เอามาเทใส่ในนี้ครับ แล้วก็มาใส่ในนี้ คือเซตตรงนี้เราจัดไว้ให้คุณลูกค้านะครับสำหรับ เล่นแบบง่ายๆนะครับถามว่า ใส่แบบนี้ได้ไหมนะครับดึงตัวนี้ลงมาก่อนนะตัวดันลูกแล้วใส่ แบบนี้ได้ไหมได้นะครับแต่ว่าอาจจะ เห็นไหม ช้าใส่แบบนี้ได้ไหมนะครับดึงมาแล้วใส่ตรงนี้ ก็ใส่ตรงนี้นะรูนี้นะก็ได้เหมือนกันแต่ผมแนะนำอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เร็วกว่าไหม เร็วกว่านะครับเพราะเป็น speed loader นะครับมา มีแก๊สแล้วมีลูกแล้ว ใส่ซิลิโคนแล้วเสียบแม็กนะครับกดค้างสไลด์พร้อมยิงครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องความเร็วกระสุนกันนะครับ ไม่น่าเกลียดครับเพื่อนๆ320 21 320บวกนะครับ324 320แสดงว่าความแรงก็อยู่ที่300บวกนะครับ300บวกบวกไม่น่าเกลียดเลยนะครับสำหรับปืนอาร์มี่ ปืนจีนตัวนี้นะครับงานดีๆใช้อะไร ภายในของ V ได้เช่นนะครับV เนี่ยจะมีตัวที่ใช้ได้นี่จะเป็นตัวแมกกาซีนนะครับถ้าจำได้คือแมกกาซีน นะครับเรือน hop ยาง hop อย่างเงี้ยได้นะครับ ท่ออย่างเงี้ยได้ โอเคครับ1แมกกาซีน จบไป ก็เฉลี่ยก็น่าจะพอๆกับปืน V นะครับ พอๆกับปืน V ก็น่าจะประมาณ2แม็กนะครับต่อการเติมแก๊ส1ครั้ง นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณ2แม็กนะครับ แม็กหนึ่งก็24นัดเนาะ เริ่มหมดละเริ่มอ่อนละแก๊สเริ่มอ่อนแล้วนะ อันนี้ไม่มีลูกออกแล้วนะครับ ไม่มีลูกออกแล้ว แต่แก๊สหมดแล้วนะครับยิงประมาณ3แม็กครับ เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้คือแก๊สหมดนะครับดึงแม็กออกมาแม็กจะเย็นๆนะเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามันมีแรงฝีดอากาศเกิดขึ้นนะครับแก๊สก็แม็กก็จะเย็นๆถ้าแม็กเย็นจัดๆเวลายิงแล้วแก๊สมันจะฟู่ตรงนี้เยอะๆอาจจะออกตรงนี้เยอะๆให้หยุดพักก่อนนะครับจนกว่าอุณหภูมิมันกลับมาปกติแล้วค่อยมาเล่นต่อ ครับฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยสวยๆนะฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ R17 Gen 4 รีวิวนี้อาจจะยาวนานนิดนึงนะแต่ว่าผมอธิบายไว้ละเอียดยิบนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมรีวิวนี้จบด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับช่างยนต์สวัสดีครับ